แบบนี้ หาความรู้นะอันนี้ถ่ายวิดีโอแล้วนะ อุปกรณ์คือโทรศัพท์1อัน เนี่ยสอนไปด้วย แล้วก็บันทึกไปด้วย เราจะได้อะไรหลายๆอย่าง โทรศัพท์1อัน ขาตั้ง1อันเนาะ แล้วก็ล็อกไว้ แค่นี้เอง อุปกรณ์หาเงินเนี่ยมันมีแค่นี้เอง ปรับระดับ เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องมีหน้าร้านหรือว่าไม่ต้องมีอะไรละนะ จะขายอะไรก็ได้ หรือว่าจะให้อะไรก็ได้ ขายโทรศัพท์ก็ เนี่ย ไลฟ์สดผ่าน Facebook ไป ขายคอร์ส ขาย ดินสอปากกา พอทำได้ไหม หรือถ้าทำไม่ได้ก็ ขี้อายก็ไปทำเป็น โบชัวหรือเป็นอะไรก็ได้ อันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับการ control เรื่องเงิน หลายๆเรื่องอะไรที่สอน แล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องเกี่ยวกับอนาคต ถ้าเรารู้ว่า หวยจะออก เลขอะไรเราจะซื้อไหม
ซื้อ
ซื้อใช่ไหม
ครับ
เนี่ยแหละ คนรวยเป็นอย่างนี้แหละ เขารู้ว่า หวยจะออกเลขอะไร เขาจะซื้อ ตอนนี้ไข้ โควิดกำลังลำบาก หวยออกนะ หรือว่าลอตเตอรี่ หรือว่าอนาคตออกนะ หรือว่าหุ้น คนที่เขา มองเห็นอนาคตได้ เขาลงทุนไปแล้ว เขากักตุนไปแล้ว เราไม่เห็นอนาคต เพราะว่าเรามัวแต่ วุ่นอยู่กับการหาเช้ากินค่ำ การหาเช้ากินค่ำถูก แต่ไม่ใช่วุ่นอยู่กับมันอย่างเดียว ก็ต้องมองอนาคตด้วย มองเทรนจากอดีตมาอนาคต ถ้ารู้ว่าไข้จะระบาด เม่งจะ กักตุนอะไร
ถ้ารู้ว่าไข้จะระบาด จะกักตุนอะไรใช่ไหม ถ้ารู้ว่าจะระบาด หน้ากากนะ
หน้ากากใช่ไหม แต่ตอนนี้ทันไหม
ตอนนี้ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วนะ ตอนนี้ทำไปก็โดนเต็มๆนะ แล้ว ต้อง บริหารเงินเป็นคุมเงินให้อยู่ ไปทำทุกอย่างที่สอนไปอ่ะทุกอย่างที่สอนไปเนี่ย ยังไม่ได้ แทบไม่ได้ทำเลยอ่ะใช่ไหม ได้ทำไหม
ทำอยู่ครับ
ทำอยู่
อย่าเสียงดัง
เดี๋ยวส่งได้นะ เนี่ยครู มองเห็นอนาคตตัวเองไง แล้วครูก็ซื้ออนาคตตัวเองเรียบร้อยแล้ว นะ ครูเห็นหุ้น ที่มัน มีการเติบโต มีอะไรก็แล้วแต่นะเห็นหมดแล้ว แล้วก็ลงทุนในมันเรียบร้อยแล้ว นะ แล้วเอางี้ง่ายๆคือถ้าเกิด พักพร้อมชชอครับ
อ๋อ
ถ้ารู้ว่า
เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะ
อ่ะเอางี้แล้วกันเอา เจบีแล้วกัน
คะ
ถ้าเม่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวนะครับ ไอ้พร้อมไปไปกลับมาแป๊บหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวมาเอาให้ ไปไหนล่ะโดนโหวตออกมาสิ
<laughs> แป๊บเดียวนะครับคุณพร้อมเนี่ยเพื่อน
โดนโหวตออก
ถ้ารู้ว่าบริษัท JB เนี่ย จะประสบความสำเร็จ นะ เม่ง จะซื้อหุ้นบริษัท JB ไหม
ซื้อครับ
ซื้อใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ครูก็กำลังจะมีบริษัทนะ ครูก็ จะซื้อบริษัท JB เหมือนกันเพราะครูรู้ว่ามันจะได้กำไร ทีนี้ครูก็เห็นอนาคตละ นะ เม่งก็เห็นอนาคตแล้วใช่ไหมว่ามันจะเติบโต และ เอา พี่ก็จะต้องทายา อันนี้ก็เหมือนกันนะ ครูเห็นอนาคตของเม่ง นะ ว่าเม่งเนี่ยจะต้องเป็น เศรษฐีแน่เลย นะ ต่อไปอ่ะ แล้วคือเม่งอ่ะมีความตั้งใจมีความพยายาม ไม่พอ ต้องทำทุกวัน ตั้งใจพยายามแล้วทำทุกวันนะ แล้วก็ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะ เพราะฉะนั้น ครูเห็นอนาคตแล้วนะ ครูจะลงทุน ในตัวเม่งนะ แล้วเม่งก็จะคืนทุนให้ครูภายใน1 ปี นะ ใช่ป่ะ อืม เม่งคิดว่าเม่งสามารถรับเงินได้กี่ล้าน ที่จะคืนมาภายใน1 ปี
รับได้กี่ล้าน
อ่า
หมายถึงว่าผมรับมาครับ
รับมาแล้วก็หากำไรแล้วก็คืนได้ภายใน1 ปี
กี่ล้านใช่ไหม
กี่ล้าน
รับมาแล้วก็คืน
อืม
รับมานี่ยังไงอะครับ
หมายความว่าถ้าเรา ไปเอาเงินจากใครก็แล้วแต่ไปขอกู้เงินหรือว่าขออะไรคือเรามั่นใจว่าเราหาคืนได้แน่นอน
อ๋อ
อืม รับได้กี่ล้าน
รับได้กี่ล้านใช่ไหม
อืม
มั่นใจว่าคืนได้แน่นอน5 ล้าน
5 ล้าน 5 ล้านเขาก็จะมาถามว่าไอ้5 ล้านเนี่ยไปซื้ออะไรบ้างขอดูหน่อยได้ไหม เข้าใจป่ะ
อ๋อ
อันนี้คือวิธีการหาเงินนะหาเงินจากธนาคารนะ ทีนี้ไม่ต้อง5 ล้านหรอกนะ เอาเงินจำนวนหนึ่งของครูไปนะ อันนี้ นะ
ครับ
เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะ ลอง ทำให้มัน งอกเงยขึ้นมา ครูอยากรู้ว่า เม่งจะคืนเงินจำนวนนี้พร้อมกับดอกเบี้ยเท่าตัว
เวลาหนูลืมบอกแพตตี้อ่ะ
เดี๋ยวจัดการให้ พร้อมกับ อย่างเช่น 10 บาทคืน พอด น้องมา
สวัสดีครับครูแจ๊ค
ครับ 10 บาทคืนครู20 บาทต้องใช้เวลานานแค่ไหน
10 บาทคืนครู20 บาท
อ่าคืนครู20
เท่าตัวใช่ไหม
ใช่
ใช้เวลานานแค่ไหน10 บาท อืม
ครูครับแล้วโน้ตครูต่อเองหรือว่าให้ผมต่อครับ
หมายถึงโน้ต
โน้ตอันใหม่ครับ
เอา เราต่อหมดเลย อืม เอาน้องเข้าห้องเลย
ครับ
ต้องดูด้วยว่าเราทำอะไรนะ
เออนั่นแหละ ไปคิดมา ไปเล่นของจริงมานะเงินจริง คณิตศาสตร์จริงธุรกิจจริงบริหารจริง
สวัสดีค่ะพี่บอล
สวัสดีครับการตลาดจริงทั้งหมดจริง นะแล้วคืนจริง2 เท่ากล้ารับไหมเงินนี้
คือจริงสองเท่า
อ่าก็ คืนสิเอา10 บาทคืน20กล้ารับไหม
กล้าครับ
กล้านะโอเคนะพูดเองนะ แล้วก็ไปบริหารจัดการมา ทีนี้ตัวเนี้ยเงินเนี้ย ไปเขียนมาแล้วก็ส่งการบ้าน ครูเร็วที่สุดเมื่อไหร่
เร็วที่สุดอันนี้เอามาจริงเลยใช่ไหม
เอาจริงไงจริง
อืม แล้วต้องส่งอะไรครับ
ก็บอกแล้วไงว่าเขียนแผนมา
ครับ
ว่าเนี่ยเราได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะเราจะไปลงทุนกับอะไรแล้วจะคืนทุนเท่าไหร่ นะ โอเคนะ
โอเค
ไป อันนี้ครูลงทุนไปแล้วนะ
ครับ
อันนี้ครูเอาเปรียบไหม
ไม่
ไม่นะถ้าเกิดเอาเปรียบก็ต้องไปดูหลักการในพระคัมภีร์เกี่ยวกับคนที่ได้รับเงิน1ตะลัน5ตะลัน10ตะลันทุกคนนะคืนหมด แล้วก็คืนเท่าตัว50เท่าบ้างนะ แล้วมันกำไรนอกเหนือจากเนี้ยมันก็จะเป็นของเม่งละ จริงๆเม่งได้กำไรไปไม่รู้กี่รอบแล้วไม่รู้ว่ารู้ตัวหรือเปล่ารู้ตัวหรือเปล่า
เอ่อ ดูตัว
รู้ตัวนะโอเคแค่นี้แหละ นะไปทำมาแล้วครูก็ถ่ายวิดีโอไว้ แล้วเดี๋ยวครูก็จะส่งให้เราดูนะ แล้วตอนที่ครูส่งให้เราดูอะเราไม่ได้อยู่ในจุดเดิมแล้ว นะเข้าใจป่ะโอเคจบ